คือสำหรับผมเลยคือ BACKHAND เนี่ยเรามีปัญหามาก คือการสอน BACKHAND เจ้าของโค้ชใหม่เนี่ยโค้ชใหม่จะไม่เหมือนโค้ชคนอื่นละที่ต้องให้จับเป็น V shape อะไรอย่างเงี้ยครับคือจะต่างละรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากเรียนรู้เลย ของผมเล่นแบดตั้งแต่ปี 58 อยู่แล้ว แต่เราตีไม่เป็นเลย แล้วก็โดนพวกพูดถึงว่าเอ้ยแบดอย่างคุณเนี่ยอีกนานกว่าจะตีได้ คือตรงเนี้ยมันเป็นแรงผลักดันผมเหมือนกันนะว่า ทำให้เราอยากตีแบด คือตัวนี้คือผมดูเกี่ยวกับแบดที่การตี BACKHAND แล้วคราวนี้ผม search มันก็จะมีของโค้ชใหม่ เกี่ยวกับ BACKHAND ทั้งหมดอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมีของหลายๆโค้ช ครับ ผมก็เลยลองเข้ามาอ่านดู การวิเคราะห์การให้ความรู้ ของการตี BACKHAND อย่างเงี้ยครับ คือการสอน BACKHAND เจ้าของโค้ชใหม่เนี่ยมันจะแปลกจากตั้งแต่การที่การจับแร็กเก็ตและโค้ชใหม่จะไม่เหมือนโค้ชคนอื่นละที่ต้องให้จับเป็น V shape อะไรอย่างเงี้ยครับคือจะต่างละ แล้วโค้ชใหม่เนี่ยคือประเด็นสำคัญคือผมจะมีไอดอลอยู่คือซึ่งเป็นชองเหวยแล้วก็โค้ชใหม่ได้พูดถึงชองเหวยผมก็เลยตัวนี้รู้สึกแบบ คืออยากติดตามเลยอย่างเงี้ยครับ คือการตี BACKHAND ของโค้ชอะครับ คือมันเป็น BACKHAND ที่สวยงาม เป็น BACKHAND ที่ถูกต้อง คือทั้งความสวยงามแล้วก็ประสิทธิภาพของลูกที่ออกจากแร็กเก็ตไปอย่างเงี้ยครับ เรารู้เลยว่าตัวเองตี BACKHAND นี่คือแบบอ่อนมากครับ รู้สึกเลยว่าเราต้องการตี BACKHAND ให้ได้เหมือนโค้ชอย่างเงี้ยครับ แล้วพอเรามาพูดถึง BACKHAND เนาะผมถึงได้เจอ BACKHAND ของโค้ช ใหม่ BACKHAND เนี่ยครับ คือ BACKHAND เนี่ย เรามีปัญหามาก เราเลยรู้สึกว่าพอมาเห็นโค้ชใหม่ตีแล้วทำไมโค้ชเขาตี BACKHAND ได้สวย แล้วก็คือตอนแรกถ้าเป็นนักกีฬาถ้าเป็นพวกทีมชาติระดับทีมชาติเนาะก็จะเป็นเทาฟิก เทาฟิกนะที่ตี BACKHAND สวย แล้วก็อย่างผมไม่พอมาเห็นโค้ชใหม่นี่ครับรู้สึกประทับใจแล้วก็อยากเรียนรู้เลย คือตั้งใจเลยอยากเรียนนะครับ